สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมีแนวทาง ลาวพัฒนา อาของปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะมา ส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับ งวดว่าหัน เลขมาครบบนปู ไป ลงลางได้อครับพี่น้องครับ มาครบบนครับ หนึ่งศูนย์สองสามห้าครับผม จับคู่กันลงลางครับพี่น้องเนาะสองห้าห้าสองครับ เอา อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขของปูลพบุรีครับปูจับคู่ให้สองหาครับแต่ว่าไปออกลางครับพี่น้องครับ เลขออก อ่า ห้าเจ็ดสอง สองห้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาแนวทางของปูลพบุรีจังใดก็ไปรับชมกันในคลิปนี่เด้อครับผมยี่สิบหก พฤษภาคมครับลาวพัฒนา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนา ปูลพบุรีครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู ลพบุรีกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปูครับนำเชียร์พารวยกับนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับปู่ครับ
ปู่อยู่เพิ่งเพิ่งจะออกพาพระทำวัดก็เพิ่งจะออกมาได้เห็นแล้วก็เลยไม่ได้ตอบไป
เตรียม โอ้สาธุปู่ทำวัดเย็นนะปู่เนาะ ครับ
เย็นเพิ่งคำว่าทำนั่นมันก็ร้อนไม่มีฝนก็เลยทำกัน มืดๆหน่อย
โอ้ฝนไม่ตกเลยครับปู่
ไม่มีฝนเลย ครึ้มก็รอบไปรอบๆหายหมด
โอ้ ลมพัดหนีหมด
ใช่ลมพัดหนีหมด
ครับ ตรงนี้ก็ตกอยู่ปู่
เออ ที่ได้คุยกับคนนั้นก็เขาสงสัยตรงนั้นไง อีตรงมีศูนย์สองเพิ่มเติม <laughs> ร่างอ่ะ ก็ได้คุยกันแล้วล่ะ
ครับปู่
เออก็โอเคแล้วก็ส่งไลน์ให้ให้เขาไปแล้วก็ให้ก้าวมาเชียร์นั่นแหละนั่นปู่ชอบตรงนั้นไม่รู้มีหรือไม่ใช่หรือเปล่าอันนั้นนะ
ครับ ครับ
วันนี้วันนี้ลาวเนาะ
ลาวครับปู่
เอลาว
ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็สองห้าบน <laughs> ลงล่าง
โอ้ปู่ก็หงายท้องเลยว่าให้พอให้กลับไปอะไรบนกับล่างแยกกัน
<laughs> ครับ
ล่างออกบนบนออกล่างหงายท้องหมด
ครับผม
<laughs> แล้วร้อยอีกข้างยังวันนี้มันมันก็ไม่เคยมีมันมาโผล่ขึ้นมาแล้วก็เลยเออ พอแยกแยกล่างอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ให้รวมทีเดียว อ้าวว่าเขาเรื่องนี้กันว่าเข้าลาว
ครับผมเข้าลาว
เป็นบน
เอา เด่นเด่นบน
แปดกับหก
แปดกับหก
ยืนแปด
ยืนยืนแปดครับผม
ยืนแปด รวยไวก่อน
รวยไวนะปู่เนาะ
แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
ห้าชุดนี้ชอบมาก
ครับ ห้าชุดนี้
ระวังหลัก ใช่ขีดเส้นเลยห้าชุดนี้ชอบมากเพราะปู่วางหลักร้อยคือแปดกับเก้า
ครับผม
อัน
หลักร้อยแปดกับเก้า
ปู่ก็ยืมแปดแหละแต่แปดกับเก้าไว้หลักร้อย
ครับ
ตัวกันมัน
กันครับปู่
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
เก้าสามหก
เก้าสามหก
แปดสามหก
แปดสามหก
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
มีเท่านั้น
ครับสามตัว
ฝากหาบ เบิ้ลไม่กลัวกลัวหาบ ฝากหาบไปหางหนึ่ง
ครับปู่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้าครับพี่น้องครับผม
เบิ้ลไม่กลัวกลัวหาบ
ครับ
บน
ครับปู่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหก
สามหก
สามเก้า
สามเก้า
นั่นแหละมีแค่ห้าชุด
ครับผม
สามชุดแรกชอบ
สามชุดแรกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับ
ชอบแต่มันก็มีแค่ห้าชุดแค่นั้นล่ะ
ครับผม
เลขก็มีน้อยมากๆก็ไม่รู้ เป็นอย่างไร
นี่
แยกล่าง
แยกล่างครับผม
แยกล่างเป็นมดมดเอ็กเลย
<laughs> ปกติไม่แยกล่างก็ <laughs> เข้าปู่เมื่อกี้นี่ครับผม
ก็เต็มเต็มก็เต็มเต็มแยกวันนี้แยกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
สี่แปด
สี่กับแปด
สี่แปด
สี่แปด
อ่าแล้วก็ยืนแปด
ครับผม
ล่างนะ
ครับแปดบนแปดล่าง
จะพูดก็สี่แปด
สี่แปด
สามแปด
สามแปด
หกแปด
หกแปด
เออประกันไปสี่เก้า
สี่เก้ากัน
สามเก้า
สามเก้า
หกเก้า
หกเก้า
หมดมีเท่านั้น
ครับ
สามชุดแรก
เน้นสามชุดแรก
ได้ด้วย แรกสี่แปดสามแปดหกแปด
ครับผม นี่แหละครับ ลาวพัฒนา
กันก็ อ่า
อ่า
กันก็สี่เก้าสามเก้าหกเก้า
ครับผม
วิ่งล่างก็คือแปด
วิ่งล่างแปด ปู่มี
ยืนได้นี้ล่ะ
มีอันที่ว่ามาครบบนไหมปู่
มี เอานะ
ครับผม
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
แปดเก้า
แปดเก้าครับ
มันก็เข้าดีนะไอ้ชุดนี้ก็เข้าดีอยู่ นี่แหละ มันพลาดคราวที่แล้วนี่หลวงปู่ใส่ข้าง
ครับ
บนหมด สนุกเลย
ครับ
หงายท้องไป
เออออกล่าง ครับผม
เออเต็มเต็มเลยนะ
ครับเต็มเต็มเลย
ตัวหลักตัวเน้นด้วย ก็ไม่เป็นไร
นี่แหละครับ ตามต่อครับ
แต่มันมีร่มมีลุกคุกคานได้ธรรมดานักเสี่ยงโชคก็ต้องมีร่มคุกคาน
ครับปู่ครับ
เราก็ลุกขึ้นวิ่งใหม่
ครับสู้กันใหม่
นั่นลาวนะมีอย่างนี้ละพิจารณา
ครับ เอา สาธุครับปู่ ครับ
อ้าวเพียงเพียงฟังฟังรวยๆกันไปพิจารณา
เอาจะรบกวน ปู่เท่านี้แหละครับผมกราบนมัสการครับ
อ่าเอาเจริญพร
ครับพี่น้องครับผมครับงวดว่างหันกับปูกับแยกบนแยกล่างเนาะพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้ก็เหมือนเดิมครับผมแยกให้คือเก่า เสียดายครับผมเพิ่นแยกแล้วเพิ่นให้สองหาบนลงล่างครับผมงวดว่างหันครับ เอางวดนี้ ปูกับเด่นบนแปดกับหกครับผม เน้น ที่แปดเป็นหลักร้อยเด้อครับผม ครับชุดสามตัว แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์เก้า แปดสามหนึ่ง ครับเก้าศูนย์สามและเก้าหนึ่งสามครับพี่น้องเนาะนี่คืออ่าตัวเน้นของปูครับ แล้วก็มาสองตัวเลยนะครับผมสองตัวก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สามหนึ่ง สามหกและสามเก้าครับผม ตัวเน้นมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าและสามหนึ่งครับ สำหรับเลขล่างครับพี่น้องเนาะ สี่กับแปดเน้นแปดครับผม ก็จะมีสี่แปด สามแปด หกแปดครับกันสี่เก้า สามเก้าและหกเก้า เลขมาครบบนครับมาครบสองตัวบน หนึ่ง สาม หก แปด เก้าครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกับ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผมลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ